มันเอาอันง่ายไปแล้วดิเจมีไนน์อ่ะ
ใช่ มันก็ง่ายๆอยู่อ่ะโอเคนะ
โอเค โอเค
โอเคไหม
ได้ครับ
ถ้าโอเคแล้วนะคะพร้อมเริ่มค่ะ
โดนแดด
แมวแย่
เธอจะร้อน
โดนย้อน เฮ้ย
แต่ถ้าโดนอ้อน
โอ้ย โอ้ย
เธอจะรัก
เฮ้ย
เฮ้ย ถูกเฉยเลยอ่ะ
อ่
เก่งเกิน
โอ้ สุดยอด
า
เฮ้ยมันรวดเร็วเลยขนาดนั้นนะ
อ่า
อ้าว ได้ยิน
คนต่อไป คนต่อไป
แล้ว
โอเคไหมคะ
ได้ครับ
ทีมงานบอกว่าเขาได้ยินเราต้องพูดเบาๆ
อ้าว ก็ดีสิ
<laughs>
ผมจะได้ชนะ
เราต้องพูดเบาๆ
อ่า
เพิ่มความยากให้นิดหนึ่งพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
อยู่ใกล้แมว อยู่ใกล้ แมว เธอ
โอ้
จะ แพ้ ฝน แต่ ถ้า อยู่ ใกล้ ผม
เมียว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 
นะ อ๋อ ระวัง อยู่ใกล้แมวเธอจะแพ้ผม
โอ้ย จะแพ้โอ้โห
อยู่ใกล้แมว
โอ้ไม่ เอา
ใช่แต่ถ้าอยู่ใกล้ผม
แต่จะอยู่ใกล้อยู่เฮ้ย
ระวังจะแพ้ใจ อ่า
หมดเวลา
What?
จะได้ไหม
ได้พอดีเลย
ได้พอดีเลย
พอดีเลย
ยินดีด้วยค่ะ
ฮะ
นี่ คือสมาธิดีมากเลยอ่ะทีมเนี้ย
โดนแน่ โดนแน่
อ่ะ พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะถ้า
พร้อมครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่ะถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
我姓徐。
ขนาด แมว
就不是这我姓徐。
อะไร โอ้โห ขนาดแมว
ฮะ ไม่
ยังแพ้ก้าง
โอ้จะไม่พี่แอกอะ
ยังแพ้ก้าง
ไม่ใช่ไม่ใช่หรอกเออไม่เออด้านเลยด้าน
ก้าง ขนาดแมว ยังแพ้ก้าง
ขนาดแมวยังด้าน ขนาดแมว
แล้วใครบ้าง
แล้วมาหญ้า แล้วเขากินหญ้า
อ๋อ แล้วใครบ้างจะไม่หวงเธอ
แล้วกินหญ้าจะ
หวงเธอ
หลวงหลวง
เฮ้ยสุดยอด
หลวง
เก่งมากอ่ะครบแล้วนะคะ
เฮ้ย ทำไมอ่ะ